อย่าหนีอย่าหนีตราบใดกูยังเป็นกำนันอยู่นี่ยโสธรจะบ่มีการพนันบ่มียาเสพติดบ่มีค้าประเวณี สวัสดีครับท่านปลัดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะไปกวนตีนได้ไหมปลัดเลย
ได้ยินข่าวมาว่าตอนนี้เสือหยองเนี่ยมันมาเริ่มป้วนเปี้ยนแถวหมู่บ้านเราครับแถวยโสธรก็พอดีทางการก็สั่งมาครับผม
ทางกาญจนบุรีเกี่ยวอะไรกับยโสธรครับ
นี่เป็นตลกปะครับเนี่ย
ไม่ได้เป็นครับ
ถ้าไม่เป็นตลกอย่าตลก นี่กำนันเลี้ยงปลาทองด้วยเหรอครับเนี่ย
เลี้ยงไม่ก็ดีนะปลาทองน่ะเวลามีใครมาเกาะมาแกะกับลูกสาวผมมันมันด่าแทนผมนะปลาทองเนี่ย
ปลาทองนี่นะครับ
ครับแต่ดูปากมันนี่นะพ่อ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 
ยังไงขอตัวกลับครับประมวลครับ
พ่อ พ่อ พ่อ
อย่าลืมนะคะ เก้าแปดแปดเจ็ดเจ็ดโหวตเข้ามา V หนึ่ง เพชรไทยวงคำเหลาพี่หม่ำจกมกของเรานั่นเอง
ถ้า V สอง ลูกเขยสุดซ่าผมนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วรักใครชอบใครโหวตเต็มที่เลยครับแต่ไม่ต้อง
นะคะ เต็มที่เลยค่ะ
ไม่ต้องไปโหวตพี่หม่ำนะครับนอกจากจะโหวตแล้วได้ความสนุกสนานได้ความชอบส่วนตัวแล้ว
ได้อะไรคะ ได้
ยังได้จี้ควายทองคำ
จี้ควายทองคำโอ้โห
มูลค่าเป็นหนักสองบาทมูลค่าสามหมื่นกว่าบาท
สองบอก โอ้โห
ชิวๆ จัดไป